Easter Hospital เราคือโรงพยาบาลศัลยกรรมและความงามระดับพรีเมียม ที่ประสานศาสตร์และศิลป์เพื่อสร้างสรรค์ความงามที่เป็นธรรมชาติและยั่งยืน
เราไม่เพียงแต่เปลี่ยนแปลงทางด้านความงาม แต่เราส่งเสริมทางด้านบุคลิกภาพ ส่งเสริมความสุข ความสำเร็จและความมั่นใจ
ศัลยกรรมความงามที่ประสบความสำเร็จนอกจากจะช่วยเปลี่ยนแปลงรูปร่างหน้าตาภายนอกของคนไข้ให้ดีขึ้น ยังช่วยทำให้ผู้ป่วยทุกคนมีความมั่นใจในตัวเอง สุดท้ายก็จะเป็นประตูเปิดไปสู่ชีวิตใหม่ๆ และโอกาสใหม่ๆที่ดีขึ้นในชีวิต นี่คือความภูมิใจในการเป็นแพทย์ศัลยกรรมตกแต่งของผมครับ
เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาเทคนิคด้านศัลยกรรม นวัตกรรมด้านความงาม ประสานความเชี่ยวชาญของทีมแพทย์ และการบริการอย่างมืออาชีพ เพื่อผลลัพธ์ที่ไม่ใช่เพียงแค่ความสวย แต่สามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างตรงจุด และตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างแท้จริง